ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะระหว่างที่ทรัมป์เขาแถลงข่าวนะคะเขาบอกอย่างนี้ว่าเชื่อว่าผู้นำรัสเซียพร้อมที่จะยุติสงครามในยูเครนแต่ว่าการบรรลุสันติภาพอาจจะต้องมีการประชุมครั้งที่ 2
We have a meeting with President Putin tomorrow.
ซึ่งการ ประชุมครั้ง หน้าเนี่ยจะมีผู้นำของยูเครนเข้าร่วมด้วยฟังทรัมป์พูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
We have a meeting with President Putin tomorrow. I think it's going to be a good meeting, but the more important meeting will be the second meeting that we're having. We're going to have a meeting with President Putin, President Zelensky, myself, and maybe we'll bring some of the European leaders along, maybe not. I think that President Putin would like to see a deal. I think if I weren't president, he would take over all of Ukraine.
Коллеги, добрый день.
ส่วนฝั่งปูติ
<clears throat> Попросил вас сегодня собраться.
นค่ะก่อนหน้านี้เขาหารือกับรัฐมนตรีระดับสูงและเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงถึงความคืบหน้าในการเจรจาเรื่องยูเครนกับสหรัฐและการเจรจาทวิภาคีกับกรุงเคียฟซึ่งได้มีการถ่ายทอดผ่านโทรทัศน์และผู้นำรัสเซียบอกว่ารัฐบาลสหรัฐพยายามอย่างจริงใจที่จะยุติความขัดแย้งในยูเครนพร้อมกับบอกว่ารัสเซียและสหรัฐอาจบรรลุข้อตกลงด้านการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ค่ะ
Рассказать о том, на каком этапе мы находимся с американской администрацией сегодняшней, которая, как всем хорошо известно, предпринимает, на мой взгляд, достаточно энергичные и искренние усилия для того, чтобы прекратить боевые действия, прекратить кризис и выйти на договоренности, представляющие интерес для всех вовлеченных в этот конфликт сторон, для того, чтобы создать долгосрочные условия мира и между нашими странами, и в Европе, да и в мире в целом, если мы к следующим этапам выйдем на договоренности в области контроля над стратегическими наступательными вооружениями.
But if we're going to solve any of the problems facing
คำกล่าวของผู้นำรัสเซียก็เป็นการส่งสัญญาณนะคะว่า รัสเซียจะหยิบยก
then we're going to have to find ways to cooperate.
ประเด็นการ ควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของการหารือด้านความมั่นคงในวงกว้างพอได้เจอกับทรัมป์ขณะที่ยูริอุชาคอฟที่ปรึกษาด้านนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลรัสเซียระบุว่าปูตินและทรัมป์จะหารือเกี่ยวกับศักยภาพมากมายที่ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้เพื่อความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างรัสเซียและสหรัฐค่ะ สำหรับการประชุมสุดยอดระหว่างทรัมป์กับปูตินจะมีขึ้นในเวลา 11:30 น.วันนี้ตามเวลาท้องถิ่นที่เมืองแองเคอเรจ หรือว่าประมาณ 2:30 น.นะคะของวันเสาร์ตามเวลาประเทศไทยซึ่งอูชาคอฟบอกว่าทั้งสองผู้นำจะหารือแบบตัวต่อตัวมีเพียงแค่ล่ามก่อนที่คณะผู้แทนทั้งสองประเทศจะร่วมประชุมแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันและหลังจากนั้นผู้นำทั้งสองชาติก็จะร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนค่ะ